มาแห้งมาแล้งคักแท้ ข้าวก็ได้สูบน้ำใส่ เหลือแต่ฝนดีแต่หัวปี น้ำห้วยก็บ่มีแล้วครับ แทบสิบกหมดแล้ว สิเฮ็ดอิหยังอยู่อิหยังกินน้อเนาะ ต่อไป ข้าวน้ำปลาปลาก็แทบสิบ่ค่อยมีแล้วครับ ตอนนี้ครับ ถ้าฝนบ่ตกให้ภายในเดือนนี้ หญ้าก็ขึ้นใส่ข้าวหมด เบิ่งงานนาครับ น้ำแทบบ่มีเลยครับ บ่มีเลยซ้ำ มื้อนี้ก็วันหยุดครับ วันหยุด มาหาใส่เบ็ดอีกคือเก่าล่ะครับ หาอยู่หากินไป พอได้ป่นได้แจ่ว เพราะว่ามันแห้งมันแล้งหลาย ไปหาเห็ดมาก็ เห็ดก็บ่มี มันแห้ง ปกติปีที่แล้วนี่ก็ น้ำห้วยนี่แทบล้นแล้วครับ แต่ว่าปีนี้นี่บกหมดเลย บ่มีเลย เหลือหน่อยๆ หนึ่ง เหลือแต่ฝนดีแต่หัวปี แต่ว่าตกเดือนนี้ข้าวก็สิตายหมดแล้วครับ เบิ่งทรง ผู้เขาเจ้าสูบน้ำใส่ก็มีครับ ใส่เบ็ดตามเคย ถืกโตอีหยังน้อเนาะ โอ้ย เจ้ามากินเบ็ดข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยทำมาเงิดเจ้าแท้น้อเนาะ โอ้ย เสียเงินอีกละข่อยบาดนี้ ข่อยสิได้พาไปให้หมอเอาเบ็ดออกจากปากเพิ่นแล้ว เป็นจั่งซี้ โอ้ย มาติดเบ็ดจั่งใด ปลาคือบ่กินเบ็ด โอ้ เต่างับตัวนี้ เสียเงินพาไปหาหมออีกแล้วผม เต่ามันนี่หายากตัวนี้ โอ้ เพิ่นเอาจักบาทน้อเนาะ งวดก่อนก็ได้เสียเงิน นี่ครับ สงสัยเพิ่นมาให้โชค สิพาเพิ่นไปหาหมออยู่ ไปเอาเบ็ดออกจากปากเพิ่น จักบาทบุ ยังบ่รู้เลย น้ำก็ลดลงหลายครับ ลงยามเบ็ดก็สั่นสั่น หลังนี้สงสัยจะถูกปลาไหลครับ ถ้าปลาไหลนี่เอายากจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ย ต้องได้รื้อขึ้นทั้งแผงเลยครับ ถ้าถูกปลาไหล โอ้ ใส่งามอยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่ โอ้ แต้มนี้แต้มใหญ่อยู่ครับ ของมักเลยครับ พี่น้อง ว่างหั้นก็ถืกเต่าไป เป็นเต่างับ ที่ได้พาไปหาหมออยู่ ถ้าปลดเบ็ดออกบ่ได้ครับ นี่ก็ไซส์เล็กครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ถ้าใส่เบ็ดนำลำห้วย แต่ว่ามันแฮ่งยามยากครับ มันหก ผัดเผ็ดคือสิแซ่บเนาะครับ เฮ้ย เมื่อยจักหน่อย มันต้องก้ง โอ้ ใหญ่เติบอยู่ครับตัวนี้ ใส่นำลำห้วยก็ได้แต่ปลาไหลนะครับ เอายากจักหน่อยครับ มันบ่คือติดปลาดุกปลาค่อ เบ็ดผมก็ใส่แบบเบ็ดคล้ายๆ เบ็ดกบครับ เบ็ดหลัก โอ้ เบ็ดคันนี้คงสิบ่อยู่ครับ โอ้ ไซส์งามครับ ตัวใหญ่อยู่ ไซส์งาม ผลงานของเบ็ดรอบเดียวครับ ได้ทั้งบักหอยพร้อมครับ เก็บบักหอยมาพร้อม นี่ล่ะ ถ้าลงท่งลงท่าก็มีของอยู่ของกินจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ปลาไหลล้วนๆ ครับ ถ้ารวมยอดมื้ออื่นเช้าเด้อครับ ว่ามันสิหมานส่ำใด ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าเอาครับ แค่นี้ครับ นอนละครับมื้อนี้ มื้ออื่นเช้าจั่งสิมาเบิ่งใหม่ ยามรอบเดียว เบ็ด 25 หลัง ตัวแรกครับ ยามมื้อเช้า นี่แหละครับ กำลังเริ่มปฏิบัติการกันครับ
นี่ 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 เอานี่ไงนี่
แซ่บบ่แซ่บก็รู้ครับ แต่ว่าแซ่บแน่นอน เชฟหมากว่า
ผักก็สมุนไพรครับต้มไปนี่ล่ะ เอามาเนี่ย
เนี่ยครับ บรรยากาศมักอยู่ท่งไฮ่ท่งนา
ใส่ต้มปลาไหล
บ่ได้มักเข้าในเมืองเลยครับ เบื่อในเมืองคักแล้ว